สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้าเจี๊ยบครับ
สวัสดีครับน้าด้วง วันนี้นะครับพบกับรายการ Jeab3Cha พาทัวร์
อ่า
เราไม่ได้เจอกันมาหลาย อี พี แล้ว
โอเค
อี พีนี้พิเศษหน่อยนะฮะวันนี้เรามีน้าด้วงและ เอ็ม ซี ด้วงสายฮา
ครับผม
มายืนคู่กันด้วยเป็นเหมือนว่า เอ็ม ซี คู่คู่บุญ คู่ขวัญคู่ใจ คู่เวรคู่กรรม
เหมือนผมได้กลับมาหาพ่อ เหมือนคุณเป็นคนให้กำเนิดผม
ไม่ใช่แล้ว ให้กำเนิดโอเควันนี้เรามาพามาที่นะฮะ
Infinity
Infinity Car Wrap
อ่า
ที่นี่นะครับเป็นศูนย์ wrap รถครบวงจร ไม่ว่าจะเป็น wrap ใสกันรอย
อ่า
wrap สีเปลี่ยนสีรถ
ครับ
ด้วยความที่รถผมอะแม่งอยู่กันมาเจ็ดปีแล้ว
อ่า
สีเดิมก็เบื่อ
โอเค
จะไปทำสี ก็แหมกลัวเดี๋ยวถอดชิ้นนู้นออกมาชิ้นนี้ออกมาแล้วเดี๋ยวแม่งเก็บเข้าไปแล้วไม่เหมือนเดิม
อ่าอ่า ครับ
ก็เลยจะมาเปลี่ยนสีรถ
มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ใช่
สำหรับคนที่รักรถ
รักรถ
อ่า รักการแต่งรถ
ใช่
อ่า การดูแลรักษารถ
ใช่
ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยร้านนี้
ก็ จริงๆผมหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาเยอะ
อ่า
ว่าร้านไหนดีร้านไหนไม่ดี
อ่า
ผมติดต่อไป สามสี่ ร้าน
ครับ
น้าเชื่อไหม
ครับ
พอเราบอกว่าเป็นรถ Mazda สอง
อ่า
เขาไม่ค่อยอยากคุย
มันถูกไหม
เออมันถูกไป
<laughs>
แต่ร้านนี้ผมบอกเลย
เออ
ดูแลติดตามผลคุยคุยรู้เรื่องคุยสนุก
อ่า อ่าอ่า อ่า
แล้วก็ไม่มีการมาแบบเอ้ยรถคุณญี่ปุ่นรถคุณมาด้าสองรถเล็กผมไม่อยากทำได้น้อย
เนี่ยเขาเรียกว่างานบริการ
นี่คือ service mind ที่ดี
ครับผม
เราถึงเลือกมาที่นี่กันนะฮะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวขั้นตอนมันจะเป็นยังไงมันต้องทำอะไรบ้าง wrap เสร็จแล้วเป็นยังไงแล้วมันจะเตรียมผิวอะไรไง
ครับ สำคัญสุดนะเจี๊ยบเนี่ยเลือกสีอะไรอ่า ถ้าเกิด
เออเดี๋ยวคอยดู
อ่า คอยดู อ่า
ผมว่านะมันไม่มีใครเหมือนแน่ๆในมาด้าสอง
อ่า
เดี๋ยวต้องคอยดูกันเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
ต้องคอยดูเซอร์ไพรส์
โอเคนะด้วง
ครับ
ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนนะเดี๋ยวเราต้องมาทำความรู้จักก่อน
ครับ
กับคุณเบิ้ม
อ่าสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่เบิ้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใดจะดีเป็นไงบ้างครับร้านนี้เปิดมานานหรือยังอะไรยังไงขอข้อมูลนิดนึง
<laughs>
ได้ครับผมอ่าสำหรับ Infinity Wrapcar นะครับผมก็เปิดมาทั้งหมดนะครับจะเข้าปีที่ สิบห้า แล้ว นะครับผมซึ่งอยู่ในวงการนี้ก็ถือว่าค่อนข้างนานเหมือนกัน
โอ้ ค่อนข้างนานเนี่ย
นั่นแน่ถ่อมตัวด้วย
ครับผม <laughs> ครับผม
ถ่อมตัวถ่อมตัวอ่าโอเค แล้วของเรานี่มีจุดเด่นยังไงครับ
คือในส่วนของในส่วนของอ่า Infinity นะครับสำหรับงาน wrap นะครับผมไม่ว่าหนึ่งเราเราเนี่ยจะมีสีให้ให้ลูกค้าเลือกค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีหลายแบรนด์นะครับที่อยู่อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งนะครับอยู่บนออฟฟิศมีอีก
อือฮึ โอ้โห ส่วนหนึ่ง อ่า
มีอีกอ๋อ
นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรื่อง service หลังอ่าหลังการติดตั้ง
อืม
เราดูแลตลอดอายุการใช้งานของลูกค้าเลยจนกว่าลูกค้าจะลอกออกครับ
เจ็ดผมอยากถามเอาแบบ อาวุธหลักของ Infinity สีที่แบบเนี่ยสติกเกอร์เนี้ยในประเทศไทยมีไม่กี่ร้านหรือว่าเนี่ยเป็นเราเลย
คือถ้าเป็นในส่วนเออเรื่องสีเนี่ยผมบอกว่าแต่ละร้านก็มีกันทั่วไปอยู่แล้ว
เหมือนกันทั่วไป
อ่า
นะครับผมแต่ที่แบบว่าที่ลูกค้าเขาชอบแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นคำชมแล้วกันว่า
ครับ
ครับ
อ่า
หลังการขาย service mind
อ๋
อื
อ Service Mind ที่นี่นี่
ม
ใช่ครับผม
คือจุดเด่น
อ่ะ
คุณภาพสติกเกอร์อ่ะไอ
ฟิล์มต้องเป็นฟิล์มครับไม่ใช่
อ่าฟิล์มอ่าเห็นนะ
อ่าโอเค
สติกเกอร์
อ่าบางคนยังอ่า
ไม่รู้ไม่รู้โอเค
อ่าเชื่อผมไหมเขาบอกว่าคุณไป
ใช่ครับ
wrap สติกเกอร์มา
คืออย่าง
อ่า
อ่า
นี้ครับต้องบอกก่อนว่าสำหรับงาน
เห็นไหม
wrap เนี่ยมันจะมีเริ่มต้นเลยเขาเรียกว่าเป็นงานเกรดสติกเกอร์
ครับ
อืม
ที่ได้ยินกันว่าติดอ่า wrap ไปทำให้หน้าเลกเกอร์หลุดหรือว่าสีหลุดนั่นคืองานเกรดสติกเกอร์
อืม อืม
อ๋อ
สิ่งที่อ่าพวกพี่เห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นงานเกรด พี วี ซี for wrap car
นี่
อ๋อสำหรับ wrap โดยเฉพาะ
คือ ถูกต้องครับผมถูกต้อง
สำหรับรถโดยเฉพาะเป็นฟิล์ม
โดยตรงเลย
ไม่ใช่เอาไอ้สติกเกอร์ที่แปะมาแปะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่
บนรถถูกไหมอ่าเนี่ยอ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่
วันนี้ยังไงเราสีอะไร
ทำไมอ่ะ เฮ้ยบอกตอนนี้แม่งก็ไม่เซอร์ไพรส์ดิ
โอ้ปัญหาเยอะเลยมึงเนี่ย
ใครอยากรู้ใครอยากรู้ว่าสีอะไรต้องดูจบคลิปถึงจะรู้
ว่าเรา อ่า ใช่ไหม
ว่าสีรถสีอะไรแต่รับรองได้เลยว่าแบบกลืดกลืดอ่ะแคลสแคลสเลยอ่ะ
เดาไม่ยาก limited
limited ดิ
โอ้โห
ตามไปดูกันครับว่ารถผมจะสีอะไรเดี๋ยวคอยไปดูกัน
ครับ อยากรู้จริงเลยว่ะ
นี่อ่านะนี่เดี๋ยวเราพามาดูการเตรียมผิวรถขัดเคลือบสีก่อนที่จะไป wrap กัน
เหมือนการลงอ่างอะครับ
ไม่เหมือนดิ
ไอ้ที่ทำความสะอาดก่อนเออเนี่ยคือ
คนละอย่าง อ๋อต้องทำความสะอาดก่อนถึงน้องเขาจะขึ้นได้อะไรอย่างงี้
เอ อต้องทำความสะอาดก่อน
อ่าอารมณ์ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการขัดเตรียมผิวเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ
อืม
เข้ามาเข้ามา
มึงเรียกคนนู้นนะ
เออเรียกน้องคนนั้นน่ะทุยนี่เราต้องเตรียมผิวรถให้สะอาดก่อนนะฮะก่อนที่เราจะเอาไป wrap
ดูดิ ดูดิ ดูดูดูดิมึงดูดิเนี่ย
นี่ดูดูการเล็งครับดูการเล็งนี
เนี่ย
่
งานนี่ละเอียดยิ่งกว่ากระดาษทรายเบอร์พันนะมึงดูนะโอ้โห
เนี่ยโหไอ้กระดาษทรายเหี้ยอะไรเบอร์พัน
มึงดูอาจารย์เนี่ยมึงดูดิ
เนี่ยจานเขาเล็งแล้วเล็งอีกนะเนี่ย
ไม่เหมือนแกจะวิ่งไปไหนบอกว่าวะเฮีย
ไอ้อาจารย์บอกมึงอ่ะเร็วๆเดี๋ยวกูจะทำงานต่อ นี่นี่นี่ดูขัดเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าการคลีนของเขาเนี่ยเป็นยังไง
อ่า
ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยออกจะมาจะเป็นยังไง
ขั้นตอนความละเอียดอ่อนเป็นไง
ใช่โอเคครับผมตามไปชมเลยฮะ
ก่อนที่จะได้พับกบ
ก่อนที่จะได้พบกับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลาไอ้เหี้ยเสียมาเยอะแล้ว
โอ้จะหลับอยู่แล้วกูเนี่ย แทนแทนแทน
โอ้ย
หล่อโคตรกูบอกเลย
เข้ามาดูเข้ามาดู
เอ้ย
นี่ก็นั่งรอกันตั้งแต่เก้าโมงเช้า จนตอนนี้เวลาสองทุ่ม
เกือบสิบสองชั่วโมง
เกือบสิบสองชั่วโมงแต่ว่าวันเดียวจบ
งานดีงานละเอียด
วันเดียวจบ
วันเดียวจบ
วันโอ้โห วันนี้ถือว่าแบบประทับใจนะ ไม่เคยคิดว่ารถจะออกมาเหมือนได้รถคันใหม่เลยอ่ะ
โห ใช่ก็ต้องบอกว่า ผมว่าเอามุมผมนะอ่ามุมผมเนี่ยคือตอนแรกอะเห็นสีสติกเกอร์มันยังเห็นภาพไม่ออกมันยังไม่ชัด
อ่าอ่า ใช่มันมองแล้วมันไม่มันมันมองแล้วดูไม่ออกนะไม่สวยนะ
พอขึ้นรถปั๊บ
เรียบร้อย
เสียตังค์เสียตังค์แล้วกูโดนแน่
เสียเงินเสียเงินแน่ๆเสียเงินแน่ๆต้องกลับมาเสียเงินแน่ๆจองเรียบร้อย
ครับ เรียบร้อยครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่ารายละเอียด detail ที่เขาทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างงานดีขนาดไหนไปชมครับ
อ่ะ ผมบอกเลยผมบอกเลย
นี่เลยไล่ตั้งแต่หน้ารถฝากระโปรงเป็นไง มัน
สั่นแบบกระพือไปหมดแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
กระเป๋าสั่นไปแล้วอะเนียนขนาดนี้แก้มข้างนะ
กระพือไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ อ่ามาดูมาดูให้ตากล้องพามาดู
กระจก อย่างรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับแบบรอยขอบประตูมือเปิดอะไรอย่างเงี้ยทำยากนะ
มือเปิด อันนี้เนียนมาก
โอ้โหดู detail
บอกว่า
เสียเงินอยู่แล้ว
เนียนกระลิบ
อืมเสียเงินแน่นอนอ่ะผมว่านะนะเสียเงินแน่นอน
จะไปเหลือพระหรือ
เออ
ด้วยประสบการณ์ครับด้วยคุณภาพ บางคนบอกว่าเมื่อเช้าผมยังบอกหัวเทปถ้ากลับไปดูผมยังบอกสติกเกอร์อยู่เลย
คำวอร์ด ใช่แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่สติกเกอร์มันคือฟิล์ม
จริงคือไม่ใช่ไม่ใช่สติกเกอร์
ฟิล์ม for car
ครับ ผม
for wrap car โดยเฉพาะนะ
ไอ้ไม่รู้ว่ากูเห็นใน Facebook ออนไลน์ หก ดี แปด ดี เก้า ดี กูไม่รู้ว่ากูเห็นลอกหมดอะ
ลอกหมดนะ
ไม่รู้
เดี๋ยว
ลอกมาติดสีด้วย
แต่นี่เขารับประกันนะเขาบอกว่าอยู่อย่างน้อยๆต้องมีสามปี
เอาเรื่องของราคากับคุณภาพคุ้มราคาดีกว่า
ผมว่า แหมไม่อยากจะพูด
สำคัญสุดคืออะไรเบื่อเมื่อไหร่
เปลี่ยนสีได้
ลอกฟรีไม่เสียตังค์
ที่นี่เขาลอกฟรีด้วย
เออ
ลอกปุ๊บเปลี่ยนสีจบ
อืม
อย่าลืมนะแคปวิดีโอนี้ไว้นะฮะแล้วก็มาให้ที่ร้านดูติดต่อคุณเบิ้มเลยฮะบอกว่าดูดูมาจากคลิปเนี้ย
เออ ครับ อ่า
Jeab3Cha พาทัวร์
อ่า
แน่นอนมีราคาพิเศษ
จัดไป
แล้วก็สมาชิกอย่าลืมสมาชิก Mazda สอง Thailand ครับ
โอ้โหนี่พิเศษพิเศษอยู่แล้ว
แน่นอน แอดมาทำเนี่ยก็ต้องมีโปรโมชั่นมาให้สมาชิกแน่นอน
อ่า
ใครสนใจทักแอดมาก็ได้
อ่า
อ่าทักผมมาก็ได้เดี๋ยวผมแนะนำให้
เราขอเราขอเป็นสะพาน
เราขอเป็นสะพานบุญต่อไม่ใช่ทุย
ไม่ใช่สะพานแห่งการ decorate นี่
ใช่
ไง
ติดต่อผมเข้ามานะครับใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้หรือจะ
เออ
สอบถามตรงไปที่เพจเขาเลยก็ได้นะฮะ ว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงแคปหน้าจอวิดีโอนี้เราไปดูเนาะแล้วก็มีส่วนลดแน่นอนอ้าวเฮ้ยมึงพอแล้วรถกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวเลขขึ้น
กูเนียนกูเนียนไปหมดเลยรูป
เออ โอเค
ดูไม่มีสากเลย
ไปเถอะเฮ้ยดึกแล้ว
เออ โอเคแล้วไว้เจอกันครับ
เจอกันคลิปหน้าวันนี้ผม
ต้องขอบคุณสถานที่หน่อย
อ่าขอบคุณสถานที่
นะครับอีกครั้งหนึ่งผู้ใหญ่ใจดี
Infinity Car Wrap Studio เนาะที่ทำรถสวยๆให้แล้วก็สถานที่ถ่ายทำด้วยวันนี้นะครับผม
นะครับ ครับ มอบโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ให้ทั้งคนที่ใช้ Mazda สอง Thailand แล้วก็ทุกๆท่านเลยที่
ใช่ ใช่
รับชม
คลิปนี้อยู่
สคริปต์คูปสกู๊ปนี้เรา
ใช่
อ่าครับ
วันนี้พามาทัวร์ที่ Infinity Car Wrap Studio อย่าลืมนะครับคำนี้ไป
อ่า
search เลยใครอยากเปลี่ยนสีรถแน่นอนโอเควันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับผมเพราะว่าดึกแล้วเนาะเมียลูกตามกันแล้ว
อ่า ครับผม อ่ะ ครับเมียมึงนั่นแหละ
เมียมึงก็มี
ไม่มี
ทุย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
โอเค
เอ็ม ซี Admin Jeab3Cha นะครับผม
ครับผม เอ็ม
แล้วก็
ซีสายฮาครับด้วงครับ
โอเค ดวงสายฮาขอลาไปก่อนนะครับวันนี้แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปที่ไหนจะมีอะไรพิเศษอีกรอติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสวัสดีครับน้าเจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าด้วงสวัสดีครับ